อ๋ออ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันครับเลขศูนย์มีไหมไม่มีใช่ไหมครับผม
มีได้มีได้
มีเหรอครับผม มีศูนย์ตอนนี้เราอยู่ที่ centralwOrld
ถูกต้อง
ซึ่งตัว O ของเขามันจะใหญ่ผิดปกติครับผม
เฮ้ยเอาแล้ว
ศูนย์
ศูนย์
อืมศูนย์ศูนย์ศูนย์ไม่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 อันนี้ผมค้าง <laughs> ผมค้างศูนย์อยู่ครับผมศูนย์
คาง ไม่น่าใช้คำนี้
ทำไม
ไม่ได้ใช้คำว่าคางศูนย์ไม่ได้
ทำไมอะครับผม
ไม่ได้มันแปลกๆได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีคางศูนย์ไม่ได้
ค้างศูนย์คืออะไร แปลว่าอะไรอ่ะ
คางไม่ได้คางใช้คำกับคาง
อะไรอ่ะนี่ผมไม่รู้อยู่คนเดียวเหรอ
ต้องใช้คำว่าอะไรต้องใช้คำว่าอะไรฮะย้ำคำผมย้ำคำว่าศูนย์อยู่
ย้ำคำ เอาเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่คำว่าเขาค้างแล้วเหรอ
คางไม่ได้ไม่ได้
เหรอทำไมอ่ะ
คางใช้กับกิจกรรมบางประเภท
อะไร18บวกอ๋อ
18
อะไรอ่ะผมอยากรู้มากเลยพี่บอกมาหน่อย
นั่นแหละ18บวกนั่นแหละ
18บวกอะไรอ่ะโอเค
ใช่ใช่ ไปค่อยไปศึกษาเอาแล้วกัน
ได้ครับ
ฮะ
ผมจะไปถามใครถามชัยคงรู้
พี่ ตาดูก็อันนั้นน่ะตัวจริง
โอเคโอเคโอเคได้ครับโอเคเราได้ศูนย์แล้วนะ
ศูนย์ฮะ
ผมดูอ่ะ I I I M E I เหมือนตัวเดียวเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง
01อีกตัวหนึ่ง
ดอกไม้
เอามาแล้ว
ดอกไม้มีใส่อะไรดอกไม้ดอกดอกดอกโอ้ย <laughs> ดูไม่ดีเลยดอกไม้ครับคำว่าดอกจะเป็นดอเด็กออ่างกอไก่มีสามตัวด้วยกัน
สามตัว
013แล้วกันครับผม
โอเคจบที่เลข
เออ 013ครับ
013ครับปรบมือครับ